สวัสดีค่ะเกศินี อุ่มเอิบวันนี้มารีวิวประโยชน์ดีๆของไข่ไก่ต่อสุขภาพ 1. ไข่ไก่กับการลดน้ำหนักการรับประทานไข่ไก่เป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารจะช่วยให้อิ่มยาวนานขึ้นและรับประทานอาหารได้น้อยลงเนื่องจากในไข่ประกอบด้วยไขมันและโปรตีนที่สามารถเพิ่มความรู้สึกอิ่มได้โดยจากการทดลองของมหาวิทยาลัยลุยเซียนาพบว่าการรับประทานไข่ในตอนเช้าจะสามารถลดความอ้วนได้ดีกว่าคนที่รับประทานอาหารเช้าเป็นขนมปังแต่ก็ควรกินแบบจำกัด จำนวนด้วย โดยวันหนึ่งไม่ควรเกิน 3 ฟองมีอีกหนึ่งงานวิจัยทดลองกับอาสาสมัครทั้งเพศและเพศชาย จำนวน 152 คนที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานหรือมีภาวะอ้วนโดยให้รับประทานอาหาร เช้าที่ ประกอบด้วยไข่ 2 ฟอง 340 แคลอรี่อย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์นาน 8 สัปดาห์เปรียบเทียบกับอีกกลุ่มที่รับประทาน เบเกิลเป็นหลัก พบว่ากลุ่มที่รับประทานไข่มีค่าดัชนีมวลลดลงมากกว่าอีกกลุ่มคิดเป็น 61% น้ำหนักลดลงมากกว่า 65% และมีรอบเอวลดลงมากกว่า 34% รวมถึงมวลไขมันในร่างกายที่ลดลงมากกว่าอีกกลุ่ม 16% โดยผู้วิจัยได้สรุปว่าการรับประทาน ไข่ในมื้อเช้าควบคู่กับการควบคุมปริมาณพลังงานจากอาหารนั้นมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้ 2. ไข่ไก่กับการเพิ่มความแข็งแรงและขนาดของกล้ามเนื้อไข่ไก่เป็นหนึ่งในอาหารโปรตีนสูงใน 1 ฟองจะมีโปรตีน 6 กรัมจึงถือเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีซึ่งผู้ที่ต้องการมีกล้ามเนื้อทั้งหลายต่างเลือกรับประทานเพราะเชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเนื่องจากโปรตีนมีส่วนช่วยการเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย 3 ไข่ไก่บำรุงสมองและระบบประสาทเนื่องจากในไข่มีสารโคลีนมากถึง 20% เป็นปริมาณที่ร่างกายควรได้รับ ในแต่ละวันที่เมื่อไป รวมกับกรดไขมันฟอสโฟลิพิด จะเกิดเป็นสารเลซิทินซึ่งเป็นส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของสมอง จึง เชื่อกันว่าไข่อาจช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมอง และช่วยให้ระบบประสาทแข็งแรงได้ มีงานวิจัยที่แนะนำให้คุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานอาหารที่อุดมด้วยสารโคลีน เพื่อเพิ่มการพัฒนาด้านความทรงจำและการเจริญเติบโตของสมองทารก ซึ่งในไข่ไก่มีโคลีนถึง 251 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม 4. ไข่ไก่บำรุงสายตาช่วยในการมองเห็นและลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ในไข่ไก่มีลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารแคโรทีนอยด์ที่มีความสำคัญต่อสุขภาพดวงตาอย่างมากและยังสามารถช่วยป้องกันร่างกายจากสารอนุมูลอิสระ และลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้อีกทั้งสารต้านอนุมูลอิสระในไข่จะช่วยป้องกัน ดวงตาจากการทำลายของรังสี UV จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคต้อกระจกเมื่อมีอายุมากขึ้นได้ 5. ไข่ไก่ กับการเสริมภูมิคุ้มกันไข่ไก่มีธาตุเหล็กที่ช่วยสร้างเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง อีกทั้งยังช่วยเรื่องการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงให้เป็นไปอย่างปกติ กินไข่ไก่อย่างไรถึงดีต่อสุขภาพควรทำให้สุกก่อนรับประทาน และอาจนำไปประกอบอาหารในรูปแบบไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่พะโล้แทนไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ลูกเขย เพราะการประกอบอาหารประเภทต้มและตุ๋นให้ปริมาณไขมันที่น้อยกว่าอาหารประเภทอื่นๆ ปริมาณการรับประทาน ไข่ไก่ที่เหมาะสมในแต่ละ ช่วงอายุในไข่ไก่1ฟองจะมีคอเลสเตอรอลประมาณ 250 มิลลิกรัม ซึ่งคนเราควรได้รับคอเลสเตอรอลไม่เกินวันละ 300 มิลลิกรัม ดังนั้น หากไม่อยากให้ร่างกายได้รับคอเลสเตอรอลที่มากเกินควรรับประทาน ไข่ในปริมาณดังนี้ เด็กอายุ 6 เดือนควรใช้ไข่แดงบดผสมกับข้าว โดยเริ่มให้ตั้งแต่ปริมาณน้อยๆไปก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด เด็กอายุ 7 เดือนขึ้นไป จนถึงวัยรุ่นรับประทานได้ 1 ฟองต่อวัน วัยทำงานและมีสุขภาพปกติรับประทานได้ 3-4 ฟองต่อสัปดาห์ ผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง เบาหวานหรือไขมันในเลือดสูง ควรรับประทานไม่เกิน 1 ฟองต่อสัปดาห์ หรือตามคำแนะนำของแพทย์ ขอบคุณมากค่ะ กดติดตาม Subscribe น้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์น้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดกระดิ่งกิ่งน้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รักน้องเกศินีเยอะๆ รักน้องเกศินีนานๆ ขอบคุณมากค่ะ